เคยสงสัยไหมว่าทำไมเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ในบ้านได้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจช่องว่างที่ซ่อนอยู่ในครอบครัว พร้อมเรียนรู้ เจ็ด เทคนิคการสื่อสารที่จะช่วยให้ทุกคนในบ้านเข้าใจกันมากขึ้น
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีคครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายครอบครัวน่าจะกำลังเผชิญอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเมื่อครอบครัวมีแกปคุยอย่างไรให้เข้าใจกันในบ้านค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วโดนใจหลายบ้านเลยนะ เพราะในยุคที่สังคมเปลี่ยนเร็วแบบนี้ ช่องว่างระหว่างวัย หรือช่องว่างทางความคิดในครอบครัว ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ
จริงเลยค่ะพีท ความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ได้รับการสื่อสารที่เหมาะสม อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความห่างเหิน และความขัดแย้งได้เลยนะคะ แต่แพมอยากบอกว่าการมีแกปในครอบครัวไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือน่ากลัวเลยนะ แต่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ ยอมรับและเติบโตไปพร้อมกันค่ะ
อืม เหมือนเป็นความท้าทายที่เราต้องเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันไปให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมแกลบในครอบครัวถึงเกิดขึ้นครับแพม
หลักๆ เลยก็คือช่องว่างระหว่างวัยค่ะ Generation Gap เป็นปัจจัยที่เห็นได้ชัดที่สุดเลย ความแตกต่างในประสบการณ์ชีวิต การศึกษา เทคโนโลยี ค่านิยม และบริบททางสังคม ระหว่างรุ่นพ่อแม่กับลูก หรือรุ่นปู่ย่าตายายกับหลานทำให้เกิดมุมมองที่ต่างกันค่ะ
จริงครับ บางทีผมกับพ่อแม่เนี่ยก็คุยกันคนละภาษาเลย แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ยังมีการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีค่ะ สังคมปัจจุบันเปลี่ยนเร็วกว่าในอดีตมาก เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามามีบทบาททำให้การใช้ชีวิต ความคิดและการสื่อสารเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งคนในแต่ละวัยอาจปรับตัวได้ไม่เท่ากันค่ะ นอกจากนี้ก็มีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันของแต่ละคน แม้จะเป็นคนวัยเดียวกันก็ทำให้เกิดความเชื่อและทัศนคติที่ไม่เหมือนกันได้ค่ะ
อืม แสดงว่าแกลบนี่มันเกิดได้หลายแบบเลยนะ แล้วถ้าเราปล่อยให้แกลบเหล่านี้มันไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ถ้าปล่อยไว้ก็อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินค่ะ สมาชิกในครอบครัวไม่กล้าพูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง ขาดความใกล้ชิดทางอารมณ์ และยังทำให้เกิดความเข้าใจผิดและขัดแย้งบ่อยครั้งได้ด้วยนะคะ บางทีก็ทำให้แต่ละฝ่ายรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่ได้รับการยอมรับค่ะ และแน่นอนว่าอาจทำให้การตัดสินใจที่ขัดแย้งกันและเกิดความเครียดในครอบครัวตามมาค่ะ
ฟังดูแล้วไม่ดีเลยนะครับ แล้วเราจะคุยกันยังไงดีครับแพม เพื่อเชื่อมแก็บในครอบครัว มีเทคนิคมาฝากไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ การเชื่อมช่องว่างในครอบครัวต้องอาศัยความพยายาม ความอดทนและความเข้าใจค่ะ มี เจ็ด เทคนิคที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ เริ่มที่ข้อแรก เทคนิคแรกที่สำคัญที่สุดเลย คือการเปิดใจกว้างและฟังอย่างตั้งใจค่ะ เปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่าง โดยไม่ตัดสิน พยายามเข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงคิดหรือรู้สึกแบบนั้นค่ะ การฟังอย่างตั้งใจหมายถึงการให้ความสนใจอย่างเต็มที่ ไม่ขัดจังหวะค่ะ
อืม เหมือนเราต้องหยุดความคิดของตัวเองแล้วฟังเขาให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ แล้วมีตัวอย่างไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เช่น แทนที่จะรีบพูดว่า สมัยพ่อแม่ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ลองพูดว่า พ่อแม่เข้าใจว่าลูกรู้สึกแบบนั้นนะ ลองเล่าให้พ่อแม่ฟังอีกหน่อยได้ไหมว่าทำไมลูกถึงคิดแบบนี้ค่ะ ส่วนเทคนิคที่ สอง คือ การสื่อสารด้วย I statement ไม่ใช่ you statement หรือ use I statements ค่ะ เมื่อต้องการแสดงความรู้สึกหรือความต้องการ ให้เริ่มต้นประโยคด้วยคำว่าฉัน ผม หรือหนู เพื่อสื่อว่านี่คือความรู้สึกของคุณเอง ไม่ใช่การกล่าวโทษหรือตัดสินอีกฝ่ายค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นการบอกความรู้สึกเราโดยไม่ไปว่าเขาก่อนใช่ไหมครับ แล้วข้อ สาม ล่ะครับ
ข้อ สาม คือ การหาเวลาคุณภาพร่วมกันค่ะ การมีเวลาร่วมกันอย่างตั้งใจโดยปราศจากสิ่งรบกวน ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวได้เชื่อมโยงกันทางอารมณ์ และสร้างความเข้าใจในสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดค่ะ เช่น จัดมื้ออาหารเย็นพร้อมหน้าพร้อมตาโดยไม่เล่นโทรศัพท์ หรือชวนกันทำกิจกรรมที่ทุกคนชอบค่ะ
อันนี้ดีเลยครับ เหมือนเป็นการใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน แล้วข้อ สี่ ล่ะครับแพม
ข้อ สี่ คือการยอมรับความแตกต่างและให้พื้นที่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกเรื่อง แต่จงยอมรับว่าทุกคนมีความคิดเห็นและความเชื่อที่แตกต่างกันได้ และให้พื้นที่ส่วนตัวในการเป็นตัวของตัวเอง การเคารพในความแตกต่างคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงค่ะ
จริงครับ บางทีการที่เรายอมรับความแตกต่างได้ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะเลยนะ แล้วข้อ ห้า ล่ะครับแพม
ข้อ ห้า คือการแบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกของตัวเองค่ะ การเปิดใจเล่าเรื่องราวหรือประสบการณ์ของเราเอง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก หรือบทเรียนที่ได้รับจะช่วยให้คนในครอบครัวเข้าใจเรามากขึ้น และกระตุ้นให้เขาเปิดใจเล่าเรื่องของเขาบ้างค่ะ
อืม เหมือนเป็นการเปิดใจจากเราก่อนใช่ไหมครับ แล้วข้อ หก คืออะไรครับ
ข้อ หก คือการเรียนรู้ภาษารักของกันและกันค่ะ ทุกคนแสดงออกและรับรู้ความรักไม่เหมือนกัน การเข้าใจภาษารักของสมาชิกในครอบครัว จะช่วยให้เราสามารถแสดงออกความรักได้ตรงใจ และลดความเข้าใจผิดค่ะ
อันนี้ก็สำคัญนะ บางทีเราก็แสดงความรักในแบบที่เราถนัด แต่เขาอาจจะรับรู้ในแบบอื่น แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับแพม
ข้อสุดท้ายคือการขอโทษและให้อภัยค่ะ เมื่อเกิดความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้ง การกล้าที่จะขอโทษเมื่อทำผิด และกล้าที่จะให้อภัยเมื่ออีกฝ่ายแสดงความเสียใจ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเยียวยาความสัมพันธ์และทำให้ครอบครัวก้าวข้ามปัญหาไปได้ค่ะ
โอ้โห ทั้ง เจ็ด เทคนิคนี้คือเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยให้เราเชื่อมช่องว่างในครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแพม
ใช่เลยค่ะพีท การเชื่อมช่องว่างในครอบครัวไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืนนะคะ แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความรัก ความอดทน และการฝึกฝนการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง เมื่อสมาชิกในครอบครัวสามารถเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างกันได้ บ้านก็จะเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสุขอย่างแท้จริงค่ะ
ขอบคุณแพมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับแนวคิดดี ๆ ในวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการคุย เพื่อเชื่อมแกลบในครอบครัวกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังทุกคนลองนำไปปรับใช้และฝึกฝนกันดูค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ